ทำยังไงดีอยากขาวอยากขาวลองมาหลายอย่างแล้วก็ไม่ขาวปีเหมือนกันปีเป็นคนที่ชอบลองมากจนมาเจอตัวนี้แล้วโอ้โหประทับใจมากๆ
ค่ะ อืม
White Secret Plus ตัวนี้ยอดขายเขาอันดับหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อยากถามว่าเขาแบบแตกต่างกับผลิตภัณฑ์อื่นยังไงอะ
อืม ใช่
บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะวัตถุ
ด้วยส่วนผสม
ดิบของเราเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศเดี๋ยวดูกันตรงนี้นะคะบีบีใครเนี่ย นะวัตถุดิบของเรานะคะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
<laughs> ค่ะ
คือมีการมีลงอันนี้ด้วยนะมาอะไรนะเริงรมณีใน
อ่า
อืม
ไทยรัฐด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้เอามาเนาะวันนี้เนาะมีวัตถุดิบของเรานี่นำเข้าจากต่างประเทศที่
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญเลยนะคะบอกเลยว่าเรามีการรับรองจาก GMP
ค่ะ
รับรองว่าโอ้เขาดีจริงนะ
ค่ะ
อย่างนี้
อ่า
อย่างนี้และยังมีนี่เลยนะคะ ISO
ค่ะ
โรงงานการผลิตสำคัญมากคุณคะไม่ใช่เอาไก่การาเร่เป็นโรงงานแบบก๊อกก่อยไม่ใช่ของเรานี่คือโรงงานที่ผ่าน
อืม
ISO มี
ค่ะ
อืม
การรับรองยอมรับนะคะรวมถึงนี่มีฮาลาลด้วย
ค่ะ
ฮาลาลสำหรับใครที่เป็นอิสลาม
อ่าอิสลาม
ก็ทานได้
เขาพ่อแม่
อ้าวฟิล์มก็ทานได้สิอย่างงั้นอ่ะ
พี่น้องชาวมุสลิมอ่ะ
อ่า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 
อืม
มุสลิมนะสามารถทานได้นะคะและยังมีนี่อ
<laughs> ออย
อยรับรองอีกว่านะคะองค์การอาหารและยารับรองว่าปลอดภัยและได้ผลจริงมันสำคัญอยู่ตรงนี้
อืม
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 ผิวของคุณจะขาวกระจ่างใสแต่ต้องปลอดภัยและได้ผลจริงอีกด้วยนะคะผู้ชมดูที่ผิวแต่ก่อนนะผิวฟิล์มแบบคล้ำมาก
ค่ะ อืม
แล้วลองเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะทำให้ผิวขาวได้จะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างตัวนี้เลย
ค่ะ
White Secret Plus เขาอัดแน่น
อืม
นะอัดแน่นไป
อืม
นี่จะทำอะไรคะ
ด้วยอะไร จะให้ดูแคปซูลไง
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
นะ ผลิตภัณฑ์ของ White Secret ประกอบไปด้วยนะคะตัวแรก
ค่ะ
แอลกลูตาไทโอนเรารู้กันอยู่แล้วว่าแอลกลูตาไทโอนเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรช่วยในเรื่อง
ค่ะ
ผิวขาวให้
ของการ
ความขาว
ผิวขาว
ขาว
อืม
เป็นการยับยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานิน
ค่ะ
ให้กระจ่างใสขึ้นให้หยุดการทำงานเป็นการบล็อก
อืม
อืม
เม็ดสีนะคะนี่หนึ่งแคปซูลดูเขาอัดแน่นจริงๆนะคะ
โอ้โห
อุ้ยแล้วนี่คือหู
ดูยังไม่หมดเลยเธอเห็นไหมเนี่ย
เออเออเยอะจริงๆอ่ะ
อ๋อ ยังไม่หมดเนี่ยดูอ่ะเห็นปะ
โอ้ตายตายตาย
ฉ่ำหมงหยามากแน่นเวอร์นะคะดูสิ
อ่ะ นั่นยังอ่ะ
นี่ เต็มหมดแอลกลูตาไทโอนช่วยในเรื่องของการฟอกตับด้วย
เออ
ค่ะ
ตับเราเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่ากันพวกแบบกลั่นกรองสิ่งสกปรกตัวนี้แอลกลูตาไทโอนช่วยในเรื่องของการที่แบบใครที่บอกสูบบุหรี่
อืม ค่ะ
ทานสุรา
ค่ะ
อืม
นอนหลับไม่เพียงพอไม่ออกกำลังกายหรือว่าทานอาหารที่สกปรกเข้าไปหรือว่ามีมลพิษเข้าไปในร่างกายเนี่ยตัวนี้แอลกลูตาไทโอนจะช่วยในเรื่องของการฟอกตับให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผิวของเราจะดูแบบขาวแบบผู้ดีอ่ะขาวแบบไฮโซไม่ใช่ขาวแบบ
อืม
อืม
ขาวซีซีดาโนของเราจะขาวแบบโอ้โหทำไมแบบขาวแล้วสุขภาพดีอมชมพูอ่ะ
สุขภาพผิวดี
จากภายใน
อืม
อืม
สู่ภายนอก
อืม
นี่คือฟิล์มก็แสดงว่าทานมานานหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่หมดยังมีอีกเยอะเลยส่วนประกอบเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าทาน
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
มีเมล็ดองุ่นอีก
ค่ะ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเลิศมากเพราะว่ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง20เท่าแล้วมากกว่าวิตามินอีถึง50เท่า
โอ้โห
ไฮโซวะไฮโซเวอร์ไฮโซเวอร์นะ
ไฮโซไฮโซเลิศนะเออ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระพวกที่ใครที่บอกว่าผิวนี่แก่เร็วกว่าวัย
ค่ะ
20 แล้วแต่หน้าไปแล้ว
อืม
40 บางคน
โอ้โห
40 โอ้โห หน้าไป 80 คุณย้อนกลับมาเลยจาก 80 มาเหลือ
โอ
โอ้โหเลิศ
20 โอ้้ ด้วยตัว
คือถ้าเกิดใคร
นะ
นี้
มีปัญหามากๆรับทานนี่จะดูเด็กเลย
เออ
ยิ่งกว่าไม่
อืม ยิ่งกว่า
อืม
ต้องสืบเลยนะคะ
อ่าค่ะ
และยังมีสารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากเปลือกสนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
บอกว่าเลยช่วยในเรื่องของการลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเพราะมันมีสาร
อืม
OPC ในนี้ใครที่บอกว่าเป็นฝ้าแบบว่ามันฝังอะ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
มันเอาไม่ออกดึงเท่าไหร่ไปเลเซอร์เจ็บตัวนะ
ใช่แพงด้วยเปลืองด้วย
คุณไปเลเซอร์อ่ะคุณโดนแดดอ่ะ
หน้าเยินนะ
พินาศเป็น 2เท่า
เออ
พินาศเป็น2เท่าเลย เพราะว่าอะไรมันไวต่อแสงแต่ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับให้ผิวเราแข็งแรง เมื่อผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยหน้าของเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีวิตามินซีช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะ ให้สารอาหารต่างๆเนี่ยซึมเข้าสู่ร่างกายและทำให้ผิวของเราเนี่ยอมชมพูด้วย
ค่ะ อืม
ยังไม่หมดแค่นั้นผิวขาวไปแล้ว และถ้าเหี่ยวย่นล่ะ
เออ
คุณผู้หญิงนะคะ และคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยในเมื่อผิวคล้ำแล้วยังมีรอยเหี่ยวย่นอีกด้วย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะบอกเลยเรามีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก
อืม
ต้องเป็นปลาทะเลน้ำลึกจริง ๆและไม่มีกัมมันตภาพรังสีด้วย
ค่ะ <laughs>
นะ
นั่นแหละดิ
ของเราเป็นปลาทะเลน้ำลึกที่มีโรงงานนะคะ ที่มีการคัดสรรปลาทะเลน้ำลึกที่มีคุณภาพเกรดพรีเมียมแพลทินัม
อืม ค่ะ
พรีเมียมเลยนะคะ บอกเลยว่ารสมาก
ค่ะ
จะทำให้เรื่องของการที่บอกใครมีริ้วรอย ผิวที่สากไม่ลื่นเนี่ยก็จะดูนุ่มเนียนน่าสัมผัส
อืม
คุณผู้ชายจับแต่ต้องโหไม่ต้องสืบเลยว่าเป๊ะจริงๆ
อืม ค่ะ
อย่างนี้
อ่าอย่างนี้
ถามมาเห็นบอกว่า
นี่ไงถึงบอกว่าทำไมถึงแบบว่าผิวขาวตลอดแสดงว่าต้องกินมานานหรือเปล่า
ไม่แล้วฟิล์มเนี่ยเขาเป็นคน
เออ
เขาเรียกพักผ่อนน้อยนะเพราะนี่ก็
ใช่
ทำงานเยอะด้วยเออ
เป็นแอร์แล้วใช่ไหม
คุณคะต้องบอกไว้เลยว่าคนเราเนี่ยในเมื่อนอนน้อยเนี่ยผิวจะแย่และเสื่อมโทรมเร็ว
ค่ะ ใช่ ใช่
ไม่ใช่แค่นั้น บางคนเนี่ยบอกไว้เลยว่ากรรมพันธุ์มันดำมาตั้งแต่กำเนิด ตัวฟิล์มอ่ะจะเป็นคนที่แบบ ได้เป็นข้อเสียเปรียบคือ
ผิวคล้ำ
ดูดสีคือจะดำเร็วกว่าคนอื่นอ่ะ
อ
เคย
อ๋อ
ืม
ถ้าใครบางคนจะเป็นแบบฟิล์มคือ
ค่ะ
คนบางคนโดนแดดอ่ะ
อืม
ดำแค่2 วันวันต่อมาขาวแล้วนะ
เดี๋ยวก็กลับ เออ
อ่า
แต่ตัวฟิล์มนะดำทนเลยดำคือดำไปเลยดำอ่ะจริงๆอ่ะให้เป็นอะไรก็ได้เป็นอย่างนี้จริงๆ
แสดง
จริงเห
จะกล้าพูดเลยเป็นคน
ว่าพื้น
รอ
แบบนี้จริง
แสดงพื้นผิวเราเป็นคนไม่ได้ขาว
เออพื้นผิว
ๆใช่ไม่ได้เป็นคน
มาก
อืมอืมอืม
ขาวถึงขาวมากมากเท่าไหร่เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าต้องดูแลบำรุงถึงบอกเจอตัวนี้โอ้โหไปบ้านโป่งองค์ราชบุเวอร์
ค่ะ เออเออเอออ่ะ
ประทับใจมากนะคะ ตัวนี้ฟิล์มทานมาแล้วประมาณ 2-3 เดือนแล้ว
แล้วรับประทานคือครั้งละสองแคปซูลนะคะ
อืม
คือบางคนบอกว่าอุ้ยฉันอยากขาวเร็วขาวเร็วไปเลย
เออ
วันหนึ่ง2แคปซูล
อืมไม่
แต่
ไม่มี
อันตราย
ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์เพราะว่าตัวนี้นะคะ
อันตรายอืม
วัตถุดิบของเรานำเข้าจากต่างประเทศและสามารถที่จะดูดซึมได้
อืม ค่ะ
มากถึง 100% คุณบอกว่าอุ๊ยคุณทานหลายยี่ห้อไปแล้ว
อ๋อ
ทานไปแล้วแบบว่า มันไม่ดูดซึมอะแต่ตัวนี้ดูดซึมแล้วคุณบอกแล้วคุณบอกลาการฉีดกลูตาไทโอน
อืม อืม
การฉีดกลูตาไทโอนนี่มันอันตรายมันเจ็บตัวรวมถึงคุณไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีมันมีกลูตาไทโอนปลอม
ค่ะ
แอลกลูตาไทโอนปลอมในที่นี้ก็คือแอปว่า1,000 มิลลิกรัมบ้างแบบน้ำ
อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆไม่ถึง
บ้างแบบดมแบบอะไรคุณคะบางทีมันเป็นแป้ง
อ้าวทาน
เออ
บางที
แล้วอ้วนอีกนะ
มันเป็น tranexamic acid หรือยาห้ามเลือด
ใช่ไหม โอ้โห
ทำให้เกิด side effect ทำให้อันตรายถึงชีวิตได้
ค่ะ
บางคนบอกว่าไปซื้อกลูตาไทโอนในเน็ตเนี่ยกินแล้วปวดหัวบ้าง
อืม
กินแล้วเลือดไม่เดินบ้างไปหาหมอสรุปเขาปลอมใส่แต่ตัวนี้คุณรับรองความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานได้เลยกับ
อืมอืม อืม
Vite Secret Plus ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่ฟิล์มบอกเรานะมันโอ้โหมี
ดูดิเนี่ย มันแบบแน่นมากเลยนะหนึ่งแคปซูลเนี่ยนี่ทานนี่ทานให้ดูเลยนะ
อัดแน่นอยู่แล้ว นี่ไงทานให้ดูเลย
เออแสดงว่าเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ทานใช่ไหม
ยังนะ
<laughs>
วันนี้มีเทปเดียวด้วยก็เลย
เออ
เออ
พอดี2 เม็ดนะ ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้พิเศษสุด
ค่ะ
ค่ะ
ๆมาเจอทั้งสองคนทั้งทีเนี่ยโอ้โหสาวสวยทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีโปรโมชั่นดีๆแนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสอมชมพูแบบหาที่ติมิได้
ค่ะ
หอทตมดเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ Vite Secret Plus ของเรา
ค่ะ
เอาบีบีออกก่อนนะคะ
อืม
อ่า
เพราะว่าจะยกกล่อง
ค่ะ
ปกติอันนี้คือราคาปกตินะ2 กล่อง
ค่ะ
1,300 บาทโอ้โหถือว่าถูก
ถูกถือว่า
ถูกแล้ว
ยิ่งกว่าให้ฟรีอ่ะยิ่งกว่า
ถูกแล้วนะ
เออ
ให้เปล่า
เออ
2 กล่อง 1,300 บาทแต่พิเศษสุดๆ30
ค่ะ
สายแรกบอกเลยว่าเกินกว่านี้ได้ราคานี้นะแต่ถ้าใน30
ค่ะ
สายแรก
ค่ะ
พิมพ์ให้ไปเลยนี่ค่ะ3 กล่อง 1,300 บาท
1,300 บาทเราลองคิดว่าตกเป็นกล่องกล่องละ
ตกกล่องละ 450
โห
หู ถูกมาก
ถูกมากใช่
ถูกปะ ถูกมาก
แล้วได้ผลด้วยสวยแบบนี้เลย
ใช่สวยแบบนี้เลย
คุณบางคนบอกว่าอุ๊ยฉันเคยไปเดินตามห้างอะไรเงี้ยแพงกล่องนึงเป็นพัน
ค่ะ แล้วระวังนะซื้อข้างนอกอาจจะเป็นของปลอมได้นะ
กล่องนึงนะคะมีทั้งหมด30 แคปซูล
ค่ะ
นะคะ3 กล่องนี้90 แคปซูลเอาไปเลย 1,300 บาท30 สายแรกเท่านั้น
อืม
02 452 9222 และ 02 452 9288 2 เบอร์เบอร์ละ15
อืม
สาย
อืม
อืม
02 452 9222 และ 02 452 9288 กับ Vite Secret Plus นะคะอัดแน่น 1 แคปซูล 600 มิลลิกรัม
ค่ะ
แบบว่าโอ้โหอัดแน่นจริงผิวคุณจะขาวกระจ่างใสอมชมพูด้วย Vite Secret Plus อย่างแน่นอนรับรองรับประกันได้เลยว่าผิวคุณนี้จะแบบหาที่ติไม่ได้จริงๆ
อืม
เนอะอย่างนี้เราก็หุ้นกับเพื่อนก็ได้นะบางที่
โอ้โห ใช
นะซื้อไปลองแต่จริงๆแล้วถ้าได้ผล
ก็
เนี่ย
ก็ซื้อไม่เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยคุ้ม
ให้แฟนหนึ่งตัวเอง
เออ
เออ
หนึ่งคุณพ่อคุณแม่หนึ่ง
เป็นไงล่ะคุ้มจะตาย
คุ้ม
ผู้ชายก็ทาน
450
450
ได้
ใช
ผู้ชายทานได้คุณผู้หญิงทานได้เราไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนนะคะสามารถทานได้หมดนะคะ
่ อืม เป็นยังไงล่ะเออนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ให้ฟิล์มฝากอะไรถึงแฟนๆรายการหน่อยค่ะ
อืม เออ
ก็ยังไงก็ฝากนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสแล้วสายการบิน PCAir นะคะถ้ายังไงได้เจอกันที่เครื่องบินก็ทักทายกันได้ค่ะ
นะคะโอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอบคุณฟิล์มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ ขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืม Vite Secrete Plus นะคะอ่ะย้ำโปรอีกสักหนึ่งรอบ
ย้ำโปรก่อนย้ำโปรก่อน ย้ำโปรอีกทีนึงอ่ะย้ำให้คนไม่มีเสียงเนี่ยย้ำ
นี่ไง โปรนะคะ3กล่องง่ายๆเลย3กล่องเนี่ย 1,300 บาทเท่านั้นเอง
30 สายแรกเท่านั้นเกินกว่านี้2กล่อง
30สายแรกเท่านั้น
1,300 บาท
แต่ก็ยังถูกอยู่ดีอะ
นะคะ
รีบโทรมาที่เบอร์
02 ค่ะ 452 9222 และ 02 452 9288 ค่ะเอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเสาร์อาทิตย์
จ้า โอ้หมดเร็วมากเลยเนาะ
ฮิตเป็นพิเศษนะคะ เราต้องลาไปด้วยกับฟิล์มด้วยนะคะ โอเค กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดิมค่ะ9โมงถึง10โมงนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญเดอะสตาร์ค่ะ วันนี้นะคะเอิญก็มาพร้อมอัลบั้มใหม่ล่าสุดค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ ชื่อชุดว่าคนที่เธอคิดถึงค่ะสำหรับคอนเซปต์ของอัลบั้มชุดนี้นะคะ ก็จะเน้นความสดใสนะคะ ความเป็นผู้หญิงความน่ารักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีเพลงช้าๆอกหัก หรือว่าคิดถึงหรือว่าเหงานะคะ ในสไตล์ของเอิญเดอะสตาร์มาฝากกันในอัลบั้มชุดที่ 4 ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เอิญก็มีเพลงอีกหนึ่งเพลงค่ะ อยากจะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะ เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนลุคไปจากอัลบั้มหลาย ๆ อัลบั้มที่ผ่านมาด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยกันละกันเนาะกับเพลงที่มีชื่อว่าเหตุผลที่ฉันต้องรักเธอค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง ยังมีเรื่อง